วันนี้วันที่ 25เหลือ 6 วันสิ้นปีแล้วนะครับ เอาจัดกันต่อนะครับ ปลายปีอย่างนี้ให้งามๆไปเลยนะครับ มี 250 นะครับ 585 ซิมราดคุย7นะครับ 1 2 3 4 5แป๊บแล้วก็ คุย5 2จอนะครับ อันนี้ปลากัดหลานมาให้เลี้ยง ต่อแล้วก็คุย5นี่ปรับเสร็จเรียบร้อย2ทางซิมราดนะครับ ก็จะมีหมวกของบริษัทให้มานะครับ เป็นหมวกซิมราดนะครับ ปั๊มมาเรียบร้อยนะครับ ต่อแต่ละเครื่องผมก็ลงหมายพร้อมให้เกาะช้างนะครับ อันนี้ก็สังเกตนะครับนี่คือเป็นหมายถ้าเกิดท่านอยู่ในถิ่นนั้น ก็จะเรียกว่าหมายลักษณะกองเทียมแบบนี้ เป็นบล็อกกั้นสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นของจังหวัดไหนนะครับการเซตค่าพื้นฐานต่างๆนะครับหนึ่งพื้นฐานของแต่ละที่ผู้ค้าก็ไม่เหมือนกัน พื้นฐานของบังก็คือ1บังออกเรือมาตลอดเก็บข้อมูลมาตลอดพยายามเลือกพื้นฐาน แต่ละคนที่ต่างกันนะครับบางท่านบังผมเริ่มเล่น ผมก็ตั้งค่าพื้นฐานของคนนั้น อีกแบบนึงบังผมเล่นมาระยะหนึ่งนะผมค่อนข้างจะพอเข้าใจบ้างในบางส่วน ผมก็ตั้งความพื้นฐานอีกแบบหนึ่งให้อีกนะครับอย่างเช่นปลานะครับอย่างเช่นของการมินมีปลา มันต่างกันไหมปลา1ตัวปลา2ตัวปลา3ตัว มันไม่ได้หมายถึงว่าการเห็นปลาทีละ1ทีละ2ทีละ3แต่มันสื่อเรื่องของอื่นๆของเทคโนโลยีว่าต้องการให้เตือนระดับไหน ผมก็จะเลือกจากสิ่งที่ท่านป้อนข้อมูลให้มา หรือบางท่านอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้ ผมก็เลือกให้ตามสิ่งที่ผมเข้าไปส่งโปรไฟล์ของท่านว่าท่านประมาณไหนนะครับในบางส่วนที่ผมสามารถส่งได้ ตัวของซิมราดนะครับเช่นกันนะครับมันก็จะมีการตั้งค่าเตือนออกมานะครับสัญลักษณ์ความลึกทั้งคู่หรืออื่นผมก็เลือกที่แตกต่างกัน เพราะแต่ละคนความชำนาญความคล่องประสบการณ์ไม่เหมือนกันบังอ้างอิงจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดให้นะครับรอบแรกรอบเช้านี้จะเป็นทั้งหมด5ท่านนะครับก็จะส่งให้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดบังไม่ทันบังจะรวบส่งเที่ยงเนาะต้องแจ้งก่อนเผื่อไม่ทันเพราะวันนี้ฝนขึ้นเยอะมากเดี๋ยวบังจะไปเบิกของเพิ่มเติมอีกนะครับเพราะวันนี้นะครับมันวันที่25แล้วบังมีเวลาเคลียร์งานไม่เกิน2วัน3วันก่อนที่บริษัทจะหยุดนะครับเมื่อเราเลือกแล้วนะครับสิ่งที่ต่างจากของเดิมๆนะครับก็จะมีเสียงร้องเตือนให้ท่านนะครับ ของซิมราดมันจะเตือนลักษณะของปลาเล็กปลากลางปลาใหญ่นะครับมันแยกเสียงมาให้เลย บางตัวบางยี่ห้อมันเปิดพร้อมกันไม่ได้แต่บางรุ่นบางตัวมันเปิดได้พอเปิดได้มันก็สร้างเอกลักษณ์ให้นะครับว่าเตือนเล็กกลางใหญ่เสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่นะครับของการมินก็จะเตือนตามที่ผมเลือกให้นะครับตัวเลขทั้งหมดบนหน้าจอมีผลแสดงบอกทุกอย่างที่ทางของการมินนะครับสำคัญเลยท่านต้องดูเรื่องของไฟทุกยี่ห้อต้องดูเรื่องไฟแม้กระทั่งตัว250ก็จะมีเรื่องของไฟนะครับบอกไฟอย่างน้อยสุดที่เข้าอุปกรณ์เหล่านี้ได้นะครับบางไม่สนว่าท่านมีเกรดนะครับเพราะบางอ้างอิงเรื่องของไฟเมื่อเข้าจอแล้วต้องไม่ต่ำกว่า 11.8 โวลต์ทุกยี่ห้อนะครับ เพราะ นะครับมันจะยืดอายุการใช้งานให้กับท่านนั่นเองนะครับ ทำไมปัจจุบันนี้ซาวเดอร์ถึงต้องมี GPS เพราะทุกภาพที่เกิดขึ้นทุกภาพที่เกิดขึ้นเน้นย้ำทุกภาพที่เกิดขึ้น มาจากการอ้างอิงของดาวเทียม ทั้งหมด วิ่งเรือแน่นอนเราไม่สามารถอาจจะไม่หรือบางท่านใช้คำว่าบางท่านดีกว่าเนาะไม่ได้มองจอตลอดเวลาเพราะเราต้องดูเส้นทางเอ๊ะเมื่อกี้ผ่านอะไรมาบ้างย้อนสวนภาพเลย มันจะถอยหลัง ไปนะครับแล้วอ้างอิงด้วยดาวเทียมอ่ะเจอเชื้อเมื่อกี้ไม่ทันอู้เมื่อกี้เชื้ออลังการงานสร้างอุ้ยไม่ทัน mark เลื่อนกาบาทไปทับสิ่งนั้น ถ้าเป็น Simrad ก็หมายถูก ยืนยันบันทึกจบ ถ้าเป็น Garmin เฮ้ยโอ้โห เชื้อที่ก่อนจะลงดอนมาตกหลุมเลือกกาบาทไปทับปั๊บหลังจากนั้นกด select save แล้วนะครับ Garmin 250 ก็เช่นกันอู้เชื้อโอ้โหไม่ทันเห็นย้อนทันทีได้แล้วกดเครื่องหมายถูก จบภายในครั้งเดียว นี่คือข้อดีนะครับ นี่คือข้อดีในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็โทรติดต่อบังไม่ได้เนาะเพราะบังหยุดงานทุกๆเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีทักมาทางเพจต่างๆ ก็จะมีพนักงานใช้อย่าใช้พนักงานใช้แอดมินดีกว่าเนาะแอดมินดูแลตอบคำถามให้ท่านนะครับ ตอบในบางส่วน บางส่วนน้องเขาไม่รู้ ตรงนี้บังจะมาตอบเองอย่างเช่นในเช้าวันจันทร์วันนี้บังก็ทยอยตอบเกือบหมดแล้วนะครับสำคัญกว่าคำถามของการตกปลา ของการหาหมึกของการหาวัตถุใต้น้ำสำคัญมากกว่าราคาเท่าไหร่ จริงอยู่มันคือปัจจัยที่เราต้องจ่ายก่อนรู้ แต่สิ่งต่างๆ ที่ท่านต้องเพิ่มเติมเข้ามานะครับ บังผมใช้งานประมาณนี้บังผมหาสิ่งนี้บังผมเน้นสิ่งนี้บังผมใช้งบประมาณนี้บังเรือผมขนาดนี้ เพราะข้อมูลเหล่านี้คือสิ่งที่ผมจะประมวลเลือกสินค้า เลือกอุปกรณ์ เลือก GPS Sounder ให้กับท่าน ของจะส่งนะครับ ถ้าเกิดไม่มีงานเพิ่ม จะส่งก่อนเที่ยง แต่ถ้าเกิดมีงานเพิ่มบังจะส่งหลังเที่ยงให้ทุกท่าน สวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม